วยพลัง เป็นหนึ่งเดียว
FM91 Trafficpro.
ยำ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 ข่าวค่ำ
FM91 Trafficpro.
เอาละค่ะ 20:20 น.นะคะ หลังจากจบข่าวต้นชั่วโมงแล้วนะคะ ติดตามกันต่อในช่วงของยำข่าวค่ำตอนนี้ไลฟ์แล้วด้วย แล้วก็อยู่กับคุณตั้มนพรัตน์ค่ะ
สวัสดีครับคุณหนูนาครับ สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับ
ค่ะ
ไลฟ์กันแล้วเช่นเดิม 5 ช่องทาง add มาที่ FM91 Trafficpro กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ
นะคะอ่ะคุณนพรัตน์หรือว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
ครับ
ปกติแล้วใช้รถไฟฟ้า BTS บ่อยไหมคะ
บ่อย
บ่อยเลยเหรอ
ผมบ่อยก็คือผมจะบ่อยเฉพาะ
คุณวิ่งคุณโดยสารสายไหน
สายสีเขียว
สายสีเขียวหน้าบ้านเราเนี่ยแหละ
ก็ ใช่ใช่ก็ถ้าปกติถ้ามาทำงานใช่ไหมผมก็จะนั่งรถประจำทางมาก่อนก็คือจากตรงโซนคลองจันทน์บางกะปิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็มาลงห้าแยกลาดพร้าวแล้วเราก็เดินสกายวอล์ก ต่อ
ขึ้นมานิดหนึ่งจริงๆรถเมล์ก็มีแหละแต่ถ้าเกิดบางทีรถเมล์แบบนานๆก็อ่ะ
สายสีเขียวเพื่อ คือมันนานอ่ะ
รถไฟฟ้าก็ได้
เอาเข้าจริงแต่ก่อนมันจะมีรถที่มันจะผ่านต
ค่ะ
รงสถานีก็มีแต่มันนานทีเนี้ยพอมันเปลี่ยนเส้นทางปุ๊บเราคำนวณไม่ถูกแล้ว
อืม ค่ะ
ก็เลยต้องเปลี่ยนแล้วเราก็เลยนั่งเป็นประจำว่าอย่างนั้นเราวิ่งมาทางลาดพร้าวดีกว่าเพราะว่าลาดพร้าวก็ดีขึ้นหลังจากที่มีรถไฟฟ้า
อืม ค่ะ ค่ะ
การเดินทางก็ดูโฟลว์ขึ้น
จากหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวมาที่นี่เท่าไหร่15 บาท
15 บาท
15 บาท
ก็ยังอยู่ในโซนส่วนต่อขยาย
15 บาท
15 บาทเท่านั้นนะครับ
แต่ วันที่1 พฤศจิกายนนี้ที่จะถึงนี้เนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยนะ
อืม ครับ อ่าฮะ
จะไม่ใช่15 บาทแล้วนะ
เอาแล้วจะเท่าไหร่แล้วเนี่ย
จะเริ่มต้นที่17 บาทแล้วนะคะ
17 บาทก็ปรับขึ้นไปอีก2 บาทอืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีบวกเพิ่มแหละเราก็ต้องควักสตางค์เพิ่มนะคะแหม
ครับ ครับ
เดี๋ยวก่อนนะกำลังจะบอกว่าคนละครึ่งเนี่ยเข้ามาวันไหนนะ29ใช่ปะเริ่มใช้จ่ายวันที่1 รถไฟฟ้า
29 29 <laughs>
แต่เขาก็มีเหตุและผลในการที่กทมเนี่ยเขา
อืม
ประกาศขึ้นค่าโดยสาร
ครับ
สายสีเขียวส่วนต่อขยายนะก็บอกว่าชดเชยเรื่องของการขาดทุนนะคะแต่ว่า
ครับครับ ใช่
สุดสายก็ไม่เกิน65หรอกจากเดิม62มันก็ไม่ได้ขึ้นแบบอู้เยอะแยะมากมายอะไรขนาดนั้น
ก็ ขยับแค่เพียง2 ถึง 3 บาทก็ดูไปตามระยะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมฮะ
นะซึ่งเรื่องนี้ทางท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะคุณวิษณุทรัพย์สมพลท่านออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะว่าทางกทมเนี่ยเตรียมที่จะปรับโครงสร้างอัตราค่าโดยสารนะโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวในส่วนต่อขยายทั้ง3ช่วงก็คือหมอชิดคูคต
ครับ อืม ครับ
บางจากสมุทรปราการแล้วก็โพนิมิตบางว่าซึ่งจะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายน
อืม
2568 เป็นต้นไป
ครับครับ
คือปัจจุบันเนี่ยกทมดูแลการเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายเนี่ยรวมทั้งหมด 36 สถานีระยะทาง
อืม
44 กิโลเมตรนะคะ
ครับ
ทีนี้การปรับอัตราค่าโดยสารครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการเปลี่ยนจากอัตราเดิม 15 บาทตลอดสาย
ครับ
มาเป็นโครงสร้างค่าโดยสารตามระยะทางเพื่อสะท้อนต้นทุนการให้บริการที่แท้จริงแล้วก็รักษาความมั่นคงของระบบขนส่งมวลชนในระยะยาว
อืม ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าสำหรับอัตราใหม่เนี่ยการเดินทางนะภายในส่วนต่อขยายจะเริ่มต้นที่ 17 บาทนะคะ
อืม
ทีนี้ก็จะปรับเพิ่มขึ้นตามระยะทางแต่ก็จะไม่เกิน
ครับ
45 บาท
ครับ
ส่วนผู้โดยสารที่เดินทางข้ามช่วงระหว่างส่วนสัมปทานแล้วก็ส่วนต่อขยายเนี่ยค่าโดยสารรวมสูงสุดไม่เกิน 65 บาท
อืม
ซึ่งก็จากเดิมมัน 62 อันนี้เป็น 65 ก็คือเพิ่มขึ้น
อะฮะ
3 บาท
ครับ
นะคะคือระยะสั้นอ่ะที่เคยจ่ายก็15 15 15 ก็ 17 บวก 2 แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบทำงานไกลๆเดินทางยาวๆที่เคยจ่าย
อืม
62 บาทต่อเที่ยวก็จะเป็น 65 ซึ่งกทมบอกว่ามันก็ยังต่ำกว่าค่าโดยสารเฉลี่ยของระบบรถไฟฟ้าในเมืองใหญ่ทั่วโลกเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
ก็เป็น 65 อืม อืมๆ
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยกทมก็เก็บค่าโดยสารส่วนต่อขยายเพียง
ครับ
15 บาทตลอดสายซึ่ง
ครับ
ไม่สอดคล้องกับต้นทุนค่าจ้างเดินรถและค่าบำรุงรักษาก็เลยทำให้กทม
อืม
ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายแล้วก็ใช้งบประมาณสนับสนุนชดเชยส่วนต่างปีละกว่า 6,000 ล้านบาท
อืม
โดยรายได้จากการเดินรถในส่วนต่อขยายในอยู่ที่ประมาณ
ครับ
2,400 ล้านบาทต่อปีขณะที่รายจ่ายรวมสูงถึง 9,012 ล้านบาท
อืม
ก็มีส่วนต่าง 6,000 ล้านเลยนะเพราะฉะนั้นการปรับโครงสร้างค่าโดยสารในครั้งนี้ก็มีความจำเป็นนะคะเพื่อให้ระบบขนส่งมวลชนของเมืองเนี่ยดำเนินการได้อย่างยั่งยืน
ครับ ครับ
แล้วก็มีประสิทธิภาพ
ถูก เอาจริงๆเอาแต่ตามแบบไม่ได้ดูเนื้อข่าวนะคือโอเคนะถ้าเราดูในช่วงอย่างในช่วงสักถ้าไม่ผิดก็คือประมาณสักเดือนที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ที่ทางท่านผู้ว่าชัชชาติเองก็มีการออกข่าวก็คือทางกทมเนี่ยมีการจัดการเรื่องของ หนี้ส่วนต่างที่มีการชำระคืนให้กับทาง
อ่า
ส่วนเอกชน
ค่ะ
ใช่ไหมครับที่มีการดำเนินการไปทีนี้ก็คือมันเป็นในส่วนหนึ่งที่ทางผู้ว่าเองเนี่ยเขาก็พยายามดำเนินการเพื่อจะให้เคลียร์ตรงนี้
มันก็จะบริหารจัดการอย่างไรที่ไม่ต้องมาแบกรับใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกถูกครับเพราะว่าเรานึกย้อนกลับไปในช่วงสมัยแรกๆที่
อืม
สายส่วนต่อขยายเนี่ยมีการเปิดให้บริการก็คือสามารถนั่งได้ฟรี
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยมันก็คือเหมือนกลายเป็นว่าแบกรับต้นทุนอยู่แล้วมันไม่ไปไหนใช่ไหมพอก็เริ่มต้องมีการเก็บพอมีการเก็บค่าโดยสารเพื่ออะไรเพื่อจะมีการชำระหนี้หรือว่ามีการดำเนินการเพื่อให้มันโครงการมันสามารถเดินต่อไปได้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อืมอะไรครับผมใช่
นะคะ คนที่ชมอยู่คิดเห็นอะไรยังไงบ้างนะคะก็สามารถที่จะนะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกับข่าวนี้ได้นะคะซึ่งตอนนี้ทางกทมเองเนี่ยนะคะก็ตระหนักถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนละค่ะ
ครับ เพราะว่าอืม ครับ
ก็มีการจัดมาตรการบรรเทาแล้วก็ช่วยเหลืออย่างเหมาะสมอย่าง
อืม ครับ
เด็กและนักศึกษาที่อายุไม่เกิน 23 ปีเขาก็จะมีลดค่าโดยสาร 30% หรือผู้สูงอายุ
อะฮะ
60 ปีขึ้นไปก็ลดค่าโดยสาร 50%
ครับ ครับ
ทีนี้กลุ่มที่ได้รับผลกระทบหลักก็คือผู้โดยสารที่เดินทางเฉพาะในส่วนต่อขยายล่ะค่ะซึ่งค่าโดยสารเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมา
อืม
2-30 บาทตามระยะทาง
ครับ
ส่วนผู้โดยสารที่ใช้เฉพาะส่วนสัมปทานเดิมก็จะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักเนี่ยนะคะ
อืมครับ
กทม.ยืนยันว่าได้ดำเนินการอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้เป็นภาระเกินควรต่อประชาชน
อืม ครับ
แล้วก็รักษามาตรฐานการให้บริการให้สะดวกปลอดภัยคุ้มค่าตามหลักการของระบบขนส่งมวลชนเมืองสมัยใหม่
ครับ
ซึ่งถ้าสมมติว่าท่านมีข้อเสนอแนะที่จะ สอบถามเพิ่มเติมหรืออยากจะแบบแนะนำไปนะก็ติดต่อได้ที่สำนักการจราจรและขนส่ง 023541211 นะคะหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้ traffic.bangkok.go.th ของทางบริษัทกรุงเทพธนาคมนั่นเองนะคะก็เข้าไปติดตามได้หรือจะเข้าไปทางแฟนFacebook
อืม
Page รถไฟฟ้า BTS พิมพ์เป็นภาษาไทยแบบนี้ไปเลย
อืมครับ
ก็ได้เช่นเดียวกัน
อืม
เขาก็พร้อมที่จะแบบรับแบบข้อเสนอแนะอะไรตางๆใช่ใช่ค่ะ
รับฟังความคิดเห็น่ คือมันมีด้วยเหตุและผลแหละทำไมถึงเขาต้อง ขึ้น
ค่ะ
ก็จะมีเหตุและผลตอนนั้นก็โอเคแล้วก็พอเข้าใจได้แต่ ทีนี้ก็ต้องไปดูมุมสะท้อนของประชาชนและผู้ที่ใช้บริการใช่ไหมครับว่าเพราะว่าอย่างชั่วโมงเร่งด่วนอย่างส่วนต่อขยายมันจะมีสองฟากใช่ไหมคุณหนูนาก็คือฟากจากทางปทุมแล้วก็เข้ามาในเมืองแล้วก็ทางโซนสมุทรปราการใช่ไหมครับที่จะเข้ามาในเมืองเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็
บางคนก็ไม่มองถึงว่าบางสายที่แบบมันเป็นเส้นทางระยะสั้นอันนั้นมันก็จะโดนเหมือนแบบขึ้นราคาไปด้วยเขาก็มองว่าเอ๊ะมันไม่เหมือนสายสุขุมวิทนะ
อืม อ่าฮะ
ด้วยระยะทางด้วยอะไรมันก็ควรจะมีการปรับให้เหมาะสมหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะบางคนบอกส่วนต่อขยายใช้จากบางจากสำโรงเคยจ่าย10
อืม ก็
บาทอ้าวกลายเป็นว่าต้องมาจ่าย15 บาท
อืม
ทั้งที่ไม่ได้ใช้ส่วนต่อขยายที่เปิดเพิ่มเห็นไหม
ครับ
ก็เข้าใจว่าเดี๋ยวความคิดเห็นตรงนี้มันจะเข้าไปหรือเปล่าแต่
ก็คงจะต้องไปคุยกันต่อ
เขาก็บอกดีเดย์1 พฤศจิกายนนี้แล้วนะ
ไม่รู้ว่าจะยังไงนะแต่ก็มันก็มีหลากหลายความคิดเห็นแหละเพราะว่าคือ
อ๋อ
คนที่โดยสารน่ะเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าโอเคไอ้ตรงไหนมันคุ้มค่าหรือมันไม่คุ้มค่าถูกไหม
บางคนเขามองว่าเขามันเหมือนแบบว่ามันไม่คุ้มอ่ะ
ใช่ไหม
อย่างเนี้ยอย่างเนี่ยส่วนใหญ่นะเท่าที่อ่านคอมเมนต์นะ
เออ อืมอืม
ก็คืออย่างคนที่ใช้งานจากสถานีบางจากอย่างเงี้ย
ครับ
เดินทางสถานีเดียวก็ต้องจ่ายเพิ่มไงเขาก็เลยมองว่า
อืม
มัน
ก็เป็นไปได้
แบบนี้มันไม่แฟร์หรือเปล่าหรือยังไงอาจจะแบบทบทวนไหมอยากให้กทมช่วยทบทวนค่าโดยสารเพียงสถานีเดียว
ครับ
อะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะมีคำถามหลายๆอย่างแหละเนาะ
อืม ใช่
เอาเป็นว่าก็
นะก็
เดี๋ยวรอ
คงคงต้อง
ว่า จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
คงต้องบอกว่าทางกทมเองคงจะต้อง ดู feedback กลับมาว่าเป็นยังไงแล้วคงจะต้องไปคุยกับ
ค่ะ อืม
ภาคที่เกี่ยวข้องอีกทีไหมว่ามันเป็นการสะท้อนออกมาว่าเฮ้ย
ค่ะใช่ ค่ะ
มันอาจจะยังไม่ตรงจุดนะอาจจะต้องมีการปรับอะไรอีกหน่อยหรือเปล่า
แต่
อืม
นะคะอันนั้นก็เดี๋ยวว่ากันว่าจะยังไงจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมแต่
ครับ อ่าใช่ อ่าฮะ ครับ
BTS เนี่ยดิฉันไปเห็นเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วทางเพจรถไฟฟ้า
อ่าฮะ
BTS เขาโพสต์แล้วนะ
ครับ
บอก BTS รองรับคนละครึ่ง plus
อืม
coming soon coming soon นะคนละครึ่ง
ครับ
plus ก็อย่างที่บอกเนาะรัฐช่วยจ่าย 50% เราจ่าย 50 รัฐจ่าย
ครับ
50 นะคะทีนี้หลายคนก็บอกว่าอะยังไงอะ coming soon ยังไม่เห็นรายละเอียดเลยมีคำถามเยอะแยะมากมายมากในคอมเมนต์ของทางเพจนะคะก็บอกว่าเดี๋ยวนะคะรอนิดนึง
ใช่ไหม ครับ
<laughs> นะสำหรับราคาส่วนต่อขยายของกทม
นะ
นะคะแอดมินก็คือเดี๋ยวรอก็คือว่าโอเค ใช้คนละครึ่ง plus แล้วมันจะไปอะไรยังไงระบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะใช้ยังไงเดี๋ยวว่ากัน
อืม
นะตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลอยู่นะคะ
ใช่
แต่ว่าก็คือมาพบแบบนี้ก็คือน่าจะ confirm แล้วแหละว่ารองรับคนละครึ่ง plus
อืมแต่จะ
เข้าใจว่าก็น่าจะต้องไปซื้อที่ตู้อ่ะ
อ๋อที่ตู้ใช่ไหมครับ
ถ้าใช้คนละครึ่งอ่ะ
อืม
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ครับผมเดี๋ยวรอรายละเอียดอีกทีแต่ก็ถ้ามาแบบอินโฟกราฟิกใหม่นี้ก็คือเคาะแล้วล่ะ
ค่ะ
ว่าใช้แล้วล่ะคนละครึ่ง
ก็น่าจะช่วยได้อ่ะการเดินทางอ่ะแต่ว่ามันจะมาชนกับ1
ก็จริง
พฤศจิกายนที่ ใช่ไหม
เออ
ราคาปรับขึ้นอะไรแบบนี้นะ
นะฮะ
ก็ว่ากันไปแต่ก็ยังช่วยได้ใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่ใช่ก็ถ้าถามว่าเรื่องของระบบรถไฟ
ประหยัดหน่อย
ถามว่าเรื่องระบบรถไฟฟ้าเองโอเคละถ้าสมมติว่าผมต้องไปในเมืองหรือว่าถ้าจะออกนอกเมืองอ่ะบางทีณปัจจุบันอ่ะผมก็ใช้หลายสายนะคุณหนูนาอย่าง
ค่ะ ค่ะ
สมมติผมจะต้องเดินทางไป ในเมืองไปหัวลำโพงไปทางเยาวราชไปนะ
ค่ะ
จากบ้านเลยนะผมก็นั่งรถเมล์มาก่อนหรือบางทีนั่งรถเมล์มาลงตรงบางกะปิตรงแถวแมคโครแล้วก็ขึ้นสายสีเหลือง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไปลงรัชดาลาดพร้าวแล้วก็วิ่งนั่งสายสีน้ำเงินเข้าในเมืองต่ออีกทีหนึ่งอันนี้ก็ได้เหมือนกันหรือ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันมีเชื่อมต่อสกายวอล์กผมสามารถเดินสกายวอล์กจากตรงวัดศรีบุญเรืองอ่ะเดินตรงมาใช้ประมาณสักกิโลกว่าๆเดินเรื่อยๆนะ
อืม ค่ะ อืม อืมอืม
ก็ชิวๆมาก็มาถึงตรงสถานีการเชื่อมต่อจากโซนบางกะปิผมเข้ามาก็ถือว่าโอเคขึ้น
อื
นะหรือว่าจะไปทางสมุทรปราการเองนั่งสายสีเหลือง
ม ค่ะ
ไปทางฝั่งสำโรงก็ได้แล้วก็ต่อสายสีเขียวเพื่อจะไปทางปู่เจ้าไปอะไรทางนู้นก็ง่ายเหมือนกัน
ค่ะ อืม
แต่ทีนี้เรื่องของภาระค่าใช้จ่ายเดี๋ยวคงจะต้องมาดูกันแหละอย่างที่เราบอกไปนะฮะครับผมอืม
ค่ะ บางคนบอกว่าถ้าขึ้นก็ไม่ไหวแล้วอาจจะต้องกลับมานั่งรถเมล์เหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเดี๋ยวต้องรอดู
อืม
feedback แล้วกันเนาะนะคะ
ใช่ครับผม
ทีนี้เมื่อกี้นี้ไปพูดถึงคนละครึ่ง plus ละ
อืม
วันนี้เห็นข่าวขอเก็บตกนิดนึงนะช่วงนี้นะ
ครับ ได้
จนถึงวันอาทิตย์นี้นะ
ครับ
ใครที่ก่อนหน้านี้ลงทะเบียนคนละครึ่งไม่ทันน่ะ
อ่าฮะ ครับ
ตื่นแต่เช้ามาเลย 6 โมงอ่ะแล้วคุณเข้าไปใน
อืม
ลองลงทะเบียนนะคะหรือไปเช็คในคนละครึ่ง plus.com ก็ได้เพราะมันจะมีสิทธิ์ที่มันเขาเรียกอะไรนะสิทธิ์ตกหล่นน่ะ
ครับ อ๋อเหมือน
มันมีทุกวันเลย
ใช่ไหมสิทธิ์ตกหล่นใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เพราะมันจะมีเหมือนจะมีเคสแบบนี้ด้วยหรือเปล่าตามที่ผมเข้าใจก็คือบางท่านเองที่ลงทะเบียนอ่ะแล้วก็คือรอผล3
ค่ะ
วัน
ค่ะ
บางคนอาจจะได้สิทธิ์บางคนอาจจะไม่ได้สิทธิ์พอคนไม่ได้สิทธิ์มันก็ต้องตกหล่นไปมันก็จะเป็นยอดที่เหลือตามมาใช่ไหมฮะเออ
ใช่ก็ถูกต้องถูกต้องค่ะหรือบางคนอยู่ใน
ครับ
ระบบของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วที่เขาได้อยู่แล้วก็ไปลงทะเบียนอีกอะไรเงี้ยสิทธิ์มันก็จะตีคืนกลับมาเพราะฉะนั้น
เออ ใช่
อย่าเพิ่งท้อใจนะอย่าไปว่าไปรอเฟส2มกรายังไม่แน่ใจเลยว่าจะมีหรือเปล่าแต่เขาบอกเดี๋ยว confirm อีกทีนึงธันวาแต่ตื่นเช้ามา6
ถูก อืม
โมงเนี่ยไปเช็คก่อนว่ามันมีสิทธิ์ถ้าเกิดว่ามีเราก็รีบกดเลยรีบกดเลย
เช็คก่อน ใช่ใช่เพราะว่าบางท่านเนี่ยเขาจะต้องเช็คเพราะว่าบางทีลงทะเบียนไปอย่างที่เราบอกอ่ะพอลงไปรอ3
ค่ะ
วันคือรอว่าได้หรือไม่ได้เพราะว่าบางท่านเองอ่ะ สิทธิ์มันไปทับกับบัตรสวัสดิการก็อาจจะมีใช่ไหมบางคนอาจจะไม่ตรงมันก็ไม่ได้สิทธิ์ไป
อืมอืม ใช
เพ่ราะว่ายังมีช่วงที่เปิดลงทะเบียนในครั้งแรกวันแรกเลยคุณหนูนาที่เราเขาใช้เวลา10
ค่ะ
ชั่วโมงใช่ไหม
ค่ะ
ก็เต็มละ
20 ล้านสิทธิ์
บางท่านก็โทรมาอย่างคุณลุงคุณป้าก็โทรมาเหมือนกันหนู เนี่ยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ว่าจะลงคนละครึ่งได้ไหมเขาอยากจะลงไม่ได้ก็ต้องอธิบายว่ามันลงไม่ได้เพราะว่ามันเป็นส่วนต่างที่คนที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ บางท่านเขาก็ไม่ทราบไงว่าเงินมันเข้าไปในบัตรอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องมาลงทะเบียนได้เหมือนกันแต่ว่า
ก็มีสิทธิ์อยู่แล้วใช่ ถูกใช่ ใช่ อืม
คนละรูปแบบเท่านั้นเองทีนี้ที่มาเตือนวันนี้คือว่ารัฐบาลเนี่ยเขาเตือนร้านค้า
ถูกต้อง ครับ
แล้วก็ผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง plus นะคะเรื่องของการขายสิทธิ์ใช้สิทธิ์โดยไม่มีการซื้อขายสินค้าจริงอันนี้เขาบอกว่าโทษหนักนะ
อือฮึ อ่า
จำคุกสูงสุดนะ3 ปีหรือทั้งจำทั้งปรับ
ครับ
แล้วก็จะถูกตัดสิทธิ์คืนเงินให้กับรัฐบาลด้วยนะคะแต่ถ้าคุณไปทำมีพฤติกรรมแบบนี้นะเช่นแบบว่าได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง
อืม
plus แล้วนำมาขายสิทธิ์ให้กับคนอื่นนะร้านค้าหรือกลุ่มร้านค้าร่วมมือกันกับผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง plus เนี่ย
ครับ
นะโดยใช้สิทธิ์โดยไม่มีการซื้อขายสินค้าจริงอ่ะอันนี้เป็นการกระทำที่มีความผิดฐานฉ้อโกงค่ะ
อืม
โทษเนี่ยหนักนะจำคุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับแล้วก็จะถูกระงับสิทธิ์ไม่ให้เข้าร่วมโครงการอื่นของรัฐบาลรวมถึงต้องคืนเงินให้รัฐบาลด้วยนะคะ
ครับ ไม่บอกได้เลยว่าไม่คุ้ม
อืม
คือก็ได้สิทธิ์ก็ใช้สิทธิ์ไปไม่ต้องขายสิทธิ์ทำไม
ค่ะ
มีจะมีขายสิทธิ์ด้วยหรอผมก็ว่า
ค่ะ
เฮ้ยมันสิทธิ์ตัวนี้เรามันเป็นสิทธิ์พลเมืองของเราอยู่แล้วอ่ะเราสามารถใช้ได้แล้วก็
อ๋อ ค่ะ
ถ้าไม่ใช้ อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของคุณแต่ว่าถ้าไปขายต่อคุณมีโทษ
ค่ะ
อย่างที่เขาบอกไปแหละอย่างทางภาครัฐเขาก็บอกไป
อืม
เออนะฮะอ่ะ
ค่ะ
ก็ว่ากันไป
ค่ะนะคะ
เดี๋ยวรอลุ้นรอเริ่มใช้วันที่เท่าไหร่นะคุณ29
29 ตุลาคมถึง
ตุลาคม
31 ธันวาคมนั่นเองนะคะ
อ่าใช่ครับผม
นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เบรกกันครู่นึงก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวจริงๆนับถอยหลังอีกไม่กี่วันละเดี๋ยวใกล้จะลอยกระทงละ
ได้ ครับ
วันนี้เดี๋ยวมีเรื่องของลอยกระทงมาคุยกันหน่อยนะคะ
อืม
พักกันสักครู่เดียวค่ะ
FM91 Trafficpro.
วัยเก๋าอย่างเราอะสตาร์ทรถเมื่อไหร่ อุ่นใจทุกครั้ง แค่มีประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่ง อุ่นใจวัยเก๋า ดูแลทั้งคนทั้งรถ มีค่าเดินทางระหว่างซ่อมรถ เงินชดเชยรายวันเมื่อรักษาตัวในโรงพยาบาล แถมมีบริการดูแลพักฟื้นหลังออกจากโรงพยาบาล สมัครทำประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่ง อุ่นใจวัยเก๋าได้ที่เว็บไซต์ หรือกรุงเทพประกันภัยทุกสาขา ควรทำความเข้าใจในรายละเอียดความคุ้มครอง และเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้ง
คนไทยได้ชัยโย ของหายได้คืน Thailand Lost and Found แจ้งข้อมูลคนหาย สัตว์เลี้ยงหาย ของหาย เก็บของได้ ส่งของคืนเจ้าของ ผ่านสวพ FM91 โทรฟรีทุกเครือข่ายทั่วประเทศ 1644 ตลอด 24 ชั่วโมง www.fm91bkk.com Facebook และ X FM91 Trafficpro คนไทยได้ชัยโย ของหายได้คืน โดยเงินชัยโย ประกันเงินด่วน ครบจบที่เงินชัยโย สนใจโทร 02 777 7333
ไม่ว่าชีวิตคุณกำลังจมอยู่กับอะไร
จมกับหนี้นอกระบบ
จมกับภาระที่หนักอึ้ง
จมกับธุรกิจที่ต้องสะดุด
เพราะฉันนั้นเธอมาตั้งนานไม่ได้รู้จักแค่เมื่อวาน You can do it, you can do it, you can do it.
ให้คุณได้หายใจอีกครั้งด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
ขึ้นรถไฟฟ้าให้คุณลดอะไรได้บ้าง ลดเวลาเดินทาง ลดการใช้รถส่วนตัว ลดการใช้น้ำมัน ลดมลภาวะเพื่อโลก รฟม.เข้าใจคุณ เข้าใจโลก จึงมุ่งพัฒนาโครงข่ายรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน ด้วยนวัตกรรม และพลังงานสะอาด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทุกการเดินทางของคุณ เท่ากับได้ดูแลโลกนี้ไปด้วยกัน ขึ้นรถไฟฟ้า สะดวกสบาย ไม่ทำร้ายโลก รฟม.การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
ไฟฟ้าน่ารู้กับการไฟฟ้านครหลวง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังไฟฟ้าน่ารู้กับ MEA วันนี้ ขอชวนคุณมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่กับ MEA Spark พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย แลนด์มาร์คแห่งใหม่ใจกลางกรุง ที่ตั้งอยู่ณที่ทำการ MEA เขตวัดเลียบค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้คือศูนย์การเรียนรู้ด้านพลังงานไฟฟ้า ที่ถ่ายทอดเรื่องราวตั้งแต่จุดเริ่มต้นของกิจการไฟฟ้าไทย ไปสู่อนาคตของนวัตกรรมพลังงานอัจฉริยะ ภายใต้แนวคิด Back to the Future Journey จุดประกายความรู้และความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ อาคาร MEA ที่จัดทำเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์เองก็ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ มีอายุกว่า 100 ปี เคยเป็นสำนักงานใหญ่แห่งแรกของการไฟฟ้านครหลวง และเคยเป็นที่ตั้งของบริษัทไฟฟ้าสยามจำกัด โรงไฟฟ้าแห่งแรกของไทย อาคารนี้ยังได้รับการบูรณะอย่างพิถีพิถัน เพื่อคงไว้ซึ่งสถาปัตยกรรม และองค์ประกอบดั้งเดิม เช่น โคมไฟ บานประตูหน้าต่างไม้สักทอง พัดลมเพดาน และสวิตช์ไฟแบบคลาสสิก ภายในพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย MEA Spark แบ่งออกเป็น 3 ชั้น เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์กิจการไฟฟ้าไทย มีการออกแบบจัดแสดงโดยใช้เทคนิคที่หลากหลาย ทั้งวัตถุ ศิลปกรรมโมเดล Immersive แสงสีประกอบดนตรีร่วมสมัย และแอปพลิเคชัน เพื่อสื่อสารกับผู้ชมทุกวัย โดยจุดเริ่มต้นนิทรรศการจะอยู่ที่ชั้น 3 ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวแสงแรกแห่งสยาม First Electric Light in Siam สำหรับนิทรรศการชั้นที่ 2 บอกเล่าเรื่องราวแสงแห่งความยั่งยืน Sustainable Electric Light และเมื่อกลับสู่ปัจจุบัน ณ อาคารประวัติศาสตร์ชั้นหนึ่ง พบกับห้องจัดแสดงเนื้อหาการอนุรักษ์ และบูรณะอาคารแห่งนี้ ทั้งแนวคิด วิธีการ ขั้นตอนนวัตกรรม และเทคนิคที่เป็นเบื้องหลังการทำงาน ตลอดจนอาคารส่วนต่อขยาย ที่บอกเล่าเรื่องราวแสงแห่งอนาคต Symphony of Life ก้าวสู่ห้วงเวลาของอนาคตอันไกล ผสานกับจังหวะของดนตรีที่บรรเลงไปพร้อมๆกัน ผ่าน Smart Grid Smart City ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่สะท้อนให้เห็นถึงนวัตกรรมของแสงและไฟฟ้า ที่สอดประสานร่วมกันสร้างมหานคร เพื่อวิถีชีวิตแห่งความสะดวกสบายสงบสุข เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับธรรมชาติ เข้าชมได้แล้ววันนี้ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย โดยสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ measpark.mea.or.th ค่ะ
พลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร
ขึ้นรถไฟฟ้าให้คุณลดอะไรได้บ้าง ลดเวลาเดินทาง ลดการใช้รถส่วนตัว ลดการใช้น้ำมัน ลดมลภาวะเพื่อโลก รฟม.เข้าใจคุณ เข้าใจโลก จึงมุ่งพัฒนาโครงข่ายรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน โดยนวัตกรรม และพลังงานสะอาด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทุกการเดินทางของคุณ เท่ากับได้ดูแลโลกนี้ไปด้วยกัน ขึ้นรถไฟฟ้าสะดวกสบาย ไม่ทำร้ายโลก รฟม.การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
โบราณว่าขวาร้ายส่วนซ้ายน่ะจริงใจที่สุดในโลก
เลี้ยวมาทางซ้ายแวะออโต้แบคดีไหม เรื่องรถครบจบไม่ไหว จริงใจจนต้องกดว้าวเลี้ยวมาทางซ้าย ให้ช่างสุดหล่อช่วยไหมตรวจเช็คคุ้มค่ามั่นใจ ไม่ไปคงไม่ได้ละ
เลี้ยวซ้ายที่ออโต้แบ็กศูนย์บริการรถยนต์ครบเคลียร์จบทุกเรื่องรถออโต้แบ็กที่หนึ่งเรื่องความจริงใจเชื่อมั่นได้ทุกบริการโทร 065 504 8000 เดี๋ยวมาเลย
FM 91 Trafficpro.
เอาละค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะ 20:40 น.ค่ะ ก็เห็นข่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแหละ ที่ทางกทมเขาประกาศเปิด
ครับ
33 สวนสาธารณะ
อา ใช่
จะให้ประชาชนไปลอยกระทงใช่ไหมคะ
ครับ
วันที่ 5 นะ
ถูกครับ
ปีนี้ตรงกับวันพุธที่ 5 พุธกลางสัปดาห์เลยแหละ
อืม
ไม่ใช่วันศุกร์ด้วย <laughs> เช้ามาวันรุ่งขึ้นต้องไปทำงานนะ
เออ ใช่ๆอย่างปีอ๋อปีที่แล้วก็วันหยุด
วันศุกร์ วันศุกร์
นะวันศุกร์ผมวันหยุดพอดี
วันศุกร์ใช่ไหม ก็นั่นแหละก็คือแบบเสาร์อาทิตย์ได้หยุดไงแต่ว่าปีนี้มันวันพุธที่5
เออ ใช่ ถูก
พฤศจิกายนแต่ก็คิดว่าคนก็น่าจะแบบ ไปลอยกระทงไปบรรยากาศก็น่าจะคึกคักนั่นแหละนะคะแต่ก็เห็นทางกทมเขาก็
อืม
เหมือนเดิมรณรงค์ลอยกระทงกันแบบรักโลกงดกระทงโฟมขนมปังอะไรอย่างนี้นะคะคือ
ครับ ถูกต้อง
บางคนถามว่าโฟมอะเข้าใจนะแต่ขนมปังยังไงทำไมอะก็ให้ปลามันกินได้สิอะไรเงี้ยแต่ประเด็นอย่าลืมนะ
คือ
คือถ้ามันเป็นแม่น้ำกว้างๆอะไรเงี้ย
อืม
ปาล์มก็คงต่อจนหมดได้แหละแต่ถ้าสมมติว่ามันไปอยู่ในสวนสาธารณะ แล้วแบบทุกคนก็ ใจเดียวกัน
ทุกคนใจเดียวกัน
ขนมปังมาเยอะเลย
โรยไปเลยอ่ะโรยขนมปัง
ปลามันกินไม่ทันแล้วพอมานั่นมันจมลงไปมัน
ก็เน่าเสีย
ทำให้น้ำเน่าเสีย
ถูก
หรือเทรนด์ใหม่ ลอยกระทงออนไลน์
ลอยกระทงออนไลน์ก็ได้
ดิฉันก็เคยลอยนะ
ผมจำได้มีปีหนึ่งปีรู้สึกจะเป็นปีที่ หนักๆหน่อย
โควิดอะไรอย่างเงี้ย
โควิด ผมจำภาพได้ว่ามีน้องคนหนึ่งอ่ะเขาถือเป็น
ทำไม
iPad มา แล้วมีทำเป็นรูปออนไลน์เป็นรูปกราฟิกเป็นกระทงอ่ะ
ค่ะ
เราก็ทำเป็นแบบ CG ปุ๊บลอยไปเลย
ที่ไหนที่ไหน
ที่ไหนไม่รู้
ข้างนอกใช่ไหม
ข้างนอกข้างนอกแต่ว่าหมายถึงว่าเป็นคลิปที่เผยแพร่บนโลกโซเชียลอ่ะแล้วเราเห็นว่าเฮ้ยเจ๋ง
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ
ชอบดลใจมากยกมือแบบว่าขอเข้ามาเจ้า
เออ ค่ะ
แม่น้ำคงคาอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะพอปุ๊บเสร็จก็เปิด
อ่า
iPad ออกมาแล้วเป็นรูปกระทงแล้วก็ลอยเลย
ค่ะ ก็ปีนี้เขาเปิดสวนสาธารณะ33แห่งถึงเที่ยงคืนนะคะ
อืม
ถึงเที่ยงคืนเท่านั้นนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณเกินเที่ยงคืนแล้วคุณต้องไปหาที่อื่นแล้วแหละ
ไม่ได้แล้วนะ
นะคะ
เออนะ
อย่างที่ย้ำไปอ่ะรักโลกนะคะก็แบบวัสดุจากธรรมชาติแล้วก็มาลอยแบบเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนเช่นแบบ2คน1กระทงหรือคือถ้าจะ1คน1กระทงเราก็ไม่ได้ว่าคุณหรอกแต่โอเคว่าคุณก็ต้องใช้วัสดุที่มันแบบไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อแม่น้ำลำคลองนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ จริง ก็ ถ้ามาเป็นกวน
แต่ถ้ามาเป็นเพื่อน5คนเฮ้ยแบบสนิทกันมากอะไรอย่างเงี้ยหรือครอบครัวคุณพ่อคุณแม่คุณลูก4คน3คนก็ว่าไปก็1กระทงดีกว่าจะได้ช่วยแบบ
เฮ้ยเจ๋งนะ อืม จริงๆผมเคยโอ้เคยบอกเหมือนกันนะบอกว่า
เนาะ ลดขยะด้วย
เออถ้าจะลอยกระทงก็ถ้าสมมติมาเป็น feel แบบไปกันเป็นก๊วนอ่ะกลุ่มใหญ่ๆแบบกระทงเดียวก็ได้อาจจะกระทงใหญ่หน่อย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วก็ลอยพร้อมกัน
กระทงโฟมนี่งดไปเลยแต่ทุกปีก็ยังเจออยู่2กระทงขนมปังก็คือทำจากอาหารสัตว์ในสวนสาธารณะคือมันเป็นพื้นที่ปิดสัตว์น้ำกินไม่หมดมันทำให้น้ำเน่าเสีย
ใช่ อืม ครับ
ตายกันไปเยอะก็มีที่ผ่านมาแล้วก็ลดปริมาณขยะกระทงด้วยการรณรงค์1ครอบครัว1กระทงหรือลอยร่วมกันมาเลย
อืม ครับ อืม
เป็นแฟนก็อันนั้นเข้าใจก็กระทงเดียวกันอยู่แล้วแหละอะไรอย่างนี้นะ
อ่าฮะ
แต่เป็นเพื่อนเป็นก๊วนไปก็แล้วก็ย้ำนะคะเรื่องของการจุดปล่อยจำหน่ายโคมลอยบั้งไฟ
อืม
โคมไฟโคมควันประทัดพลุ
ครับ
นะคะหรือไปจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในสวนสาธารณะเนี่ยไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
ฝ่าฝืนนี่คือโดนดำเนินคดีเลยนะ
ถูกต้อง
ส่วนใครสายกรีนก็ไปที่ออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ greener.bangkok.go.th
อาจจะไม่มีเวลาไป
เดี๋ยววันนั้น เขาจะเปิดเว็บเนี่ยที่แบบเป็นฟังก์ชันให้ลอยกระทงเนี่ย ตี 5ถึงเที่ยงคืนเลย
อาจจะไม่สะดวกช่วงกลางคืน
ค่ะ
ลอยตั้งแต่ตี 5เลยก็ได้
<laughs> บนเว็บไซต์ก็มีเกมเก็บกระทงให้ร่วมสนุกด้วยคืออยากแบบเอ้ยฉันอยากไปลอยเป็นคนแรกอะไรเงี้ยอันนั้นก็แล้วแต่เลยนะคะ
ใช่ จริงจริง เออนะฮะ
แต่ว่าก็ถือว่าการรณรงค์ก็น่าจะไปในทิศทางที่ดีแล้วแหละเพราะว่าอย่างปี67เนี่ยจัดเก็บกระทงได้ 500,000 กว่าใบ
ครับ อืม ครับ
510,000 14,590 ใบเป็นวัสดุธรรมชาติ 98.39% ถือว่าดีนะอีกนิดนึงจะ
โคตรดีเลยครับ ดีดีดี
100% อยู่แล้ว
ครับ
นะคะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าคือถ้าไปเทียบกับปี 66จำนวนกระทงก็ลดลงนะ
อืม
ลดลง 19.57%
ครับ
ถือว่าโอเคนะ
โอเคผมว่าผม
ใช้วัสดุธรรมชาติมากขึ้นกระทงลดลงด้วยนะคะ
อืม เพราะว่าถ้าตั้งแต่เด็กมาโอเคเราอาจจะได้ ช่วงตอนลอยเราอาจจะเห็นว่ามีใช้โฟมแต่พอมาสักพักก็มีการรณรงค์เรื่อยๆนะก็อาจจะเป็นขนมปังแต่ทีนี้ขนมปังเนี่ยก็อย่างที่คุณหนูนาบอกไป
ค่ะ นี่ ค่ะ ค่ะ
มันมีปัญหาตรงที่ว่าไปลอยพร้อมกันและใจเดียวกันว่าไปขนมปังหมดเลยเนี่ยมันก็ทำให้แม่น้ำเนี่ยเสียเน่าเสียได้นะนี่ก็ต้องระวังกันนะครับทีนี้
อืม เออ ใช่
เอาด้านความปลอดภัยเองทางกรุงเทพมหานครนะครับโดยทางท่านผู้ว่าเองก็มีการเปิดเผยมาตรการเชิงรุกนะฮะในการรับมือกับเทศกาลลอยกระทงเหมือนกันนะครับอย่างเช่นก็คือย้ำความปลอดภัยในเรื่องของการตรวจเข้มโป๊ะท่าเรืองดกระทงขนมปังอันนี้ที่บอกไปแล้วแล้วก็ยังมีการให้ซักซ้อมกู้ภัยทางเรือเน้นความปลอดภัยตรงถ้าตรงบริเวณใต้สะพานพระราม8เนี่ยคือให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับความปลอดภัยของการจัดงานบริเวณใต้สะพานพระราม8ด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ลอยกระทงรักโลกลดขยะนะก็เนี่ยแหละฮะชวนให้ใช้วัสดุธรรมชาติขอความร่วมมืองดใช้ขนมปังอาหารปลาหรืออาหารสัตว์ในการทำกระทงเป็นต้น
ค่ะ เออ ค่ะ สั้นๆนะคะในส่วนของท่านรัฐมนตรีซาบีดานะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเชิญชวนให้เราแต่งชุดไทยนี่แหละไปในประเพณีลอยกระทงค่ะ
อืม ครับ อืม
นะวันนี้เขามีการแถลงข่าวเรียบร้อยนะคะชื่อว่าลอยกระทงไทยๆเนี่ยเห็นไหม
ครับ ฮะ
ลอยกระทงไทยๆปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมแต่งชุดไทยไปลอยกระทง
อืม ครับ
อย่างที่บอกนะคะก็ตอนนี้กำลังผลักดันเรื่องของชุดไทยพระราชนิยม
ครับ
แล้วก็เรื่องของลอยกระทงด้วยนะคะสู่มรดกวัฒนธรรมของมนุษยชาติต่อไปก็น่ารักดีนะดิฉันว่าสวยงามแล้วก็แบบเฮ้ยเป็นคอนเทนต์ได้ด้วยนะแบบไปถ่ายรูปสวยงามประมาณนั้น
ดีครับ ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็ทั่วไทยก็จัดงานลอยกระทงกันแบบยิ่งใหญ่เลยนะคะ
อืม
ก็เดี๋ยวค่อยๆจะทยอยนำมาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะนะคะอีกหลายวันเลยนะคะปิดท้ายกันราคาทองคำค่ะเมื่อเช้าเปิดตลาดมานะคะดิ่ง
ถูกต้องครับผม ใช่ครับ อืม
ฮวบลงมาเลยนะคะแบบโอ้โหอะไรกันนี่แต่ว่าสุดท้ายแล้วตลอดทั้งวันวันนี้ผันผวนไป41ครั้ง
ใช่
รวมแล้วนะคะ
ร่วงลงไป 2,750 บาท
ค่ะ
ทองรูปพรรณในประเทศขายไปขายออกนะฮะ 64,300 บาทส่วนทองคำแท่งขายออก 63,500 บาท
ค่ะ
ผิดจากวันสองวันก่อนที่อยู่ที่ราคา 67,000
ที่เหมือนจะพุ่งที่จะแบบอุ้ยจะ
ใช่
70,000 หรือยังจะ 70,000 หรือยังปรากฏว่า
มันมีสาเหตุใช่มันมีสาเหตุจากต่างประเทศด้วยนะโดยเฉพาะทางสหรัฐอเมริกาก็คือเขาบอกว่าก็เริ่มมีในเรื่องของการเจรจาการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐรวมไปถึงเรื่องของภาวะชัตดาวน์ที่สหรัฐเองมีแนวโน้มที่ว่าน่าจะเคลียร์ได้
ลดฮวบลงมานะ อืม อืม ค่ะ
นะครับก็อาจจะเป็นเชิงบวกในแนวบวกก็ทำให้เนี่ยแหละ
อืม
เกิดราคาแบบนี้
เนาะเดี๋ยวต้องลุ้นกันไปพรุ่งนี้จะเปิดตลาดจะบวกหรือจะลงหรือจะยังไงเนาะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันวันนี้ขอบคุณคุณตั้มนะคะ
ครับ ถูกต้องครับผม ขอบคุณคุณหนุ่ยนะครับขอบคุณคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับผม
พักกันครู่หนึ่งค่ะ
FM91 Trafficpro.
การให้เล็ก ๆ ของ